วันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมินิพัฟไก่ซอสมะเขือเทศนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเขาเขียนว่าตรงนี้นะครับไก่บวกกับซอสโบโลเนสเข้มข้นนะครับเราอยากจะรู้ว่าซอสโบโลเนสเข้มข้นเนี่ยเป็นยังไงซอสโบโลเนสก็คือซอสมะเขือเทศเนี่ยแหละครับโอเคครับก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบกันนะในนี้ก็เขียนว่าเป็น แป้งพิซซ่านะครับ 67% ไก่สับซอสมะเขือเทศนะครับ 33% นะครับโอเคมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับก็ไก่สับซอสมะเขือเทศคงจะหมายถึงซอสโบโลเนสนะแต่เขาไม่ได้ขยายความนะครับโอเคครับก็ นี่ชิ้นก็มาอย่างนี้นะครับปึ๊บ นะอย่างนี้นะครับปึ๊บโอ้ยังร้อนอยู่เลยนี่ผ่านมา5นาทีนะครับจากที่พี่อันไปเซเว่นมาเฮ้ยมันร้อนนานเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ตอนที่อบในเซเว่นโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ในรูปเหมือนเยอะ ของจริงอย่างเงี้ยครับอาจจะเปรียบเทียบกันระหว่างของจริงกับในรูป เนี่ยของจริงแค่เนี้ยในรูปมันเริ่มเทิม ตรงๆนะ อย่างแรก ดูไส้นะครับ มะเขือเทศน้อย อย่างแรกนะครับถ้าเกิดเราดูเนี้ย มันมี perception คาดหวังก่อนกินไง เห็นไหมครับไอเนี้ยมีเหมือนไส้เยอะแต่ความจริงไส้เนี้ยไส้น้อย ดังนั้นนะครับ รสชาติมะเขือเทศมันจะออกมาน้อยแต่ ข้อดีคืออะไรครับอ่ะคือแป้งพิซซ่าเขาเนี่ยนุ่มมากนะครับแล้วก็แบบอร่อย พอนุ่มนุ่มแล้วก็อร่อยแต่มันหนาไปไงเพราะในรูปเนี้ยคือถ้าเกิดคุณจะเอาเนี่ยครับแป้งหนาขนาดนี้นะ ไก่ซอสของคุณต้องมากกว่านี้เพราะว่าเวลากัดไปเนี่ยคือเนื่องจากเพี้ยนเห็นในรูปนี้ครับแล้วเพี้ยนอ่านเนี่ยและคาดหวังกับคำว่าซอสโบโลเนสเข้มข้นอย่างนั้นเพี้ยนคาดหวังความมะเขือเทศสูงมากถามว่ามีมะเขือเทศไหมมันก็มีแต่ว่าเนื่องจากด้วยของปริมาณของแป้งกับ ซอสมะเขือเทศมันไม่สมดุลนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราก็กินแบบ ไอ้มินิปั๊บไก่ทั่วไปอ่ะ นะครับก็รสชาติก็แป้งดีแป้งดีกับ ซอสก็อร่อยแต่ไม่สมดุลนึกออกไหมครับเพราะว่าเนี่ยเราเห็น perception เงี้ยเราคาดหวังซอสไส้ที่มันมากกว่านี้แต่มันไส้มันนิดเดียวไส้ได้แค่นี้มาดูของกินของเปรียบเทียบนะครับดังนั้นถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่มันมีความผิดหวังนะครับกับ perception นะครับ กับตัวเนี้ยไม่ได้ขนาดนี้กับอย่างที่สองคือมันไม่สมดุลกันดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินไปเนี่ยอันนี้รสชาติเนื่องจากแป้งมันหนากว่า ไส้เยอะมากเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบให้รสชาติที่เรียกว่าอะไรอ่ะให้แป้งมามากกว่า ของไส้นะครับแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่แป้งมากกว่าไส้ครับถ้าเกิดใครชอบกินไส้มากกว่าแป้งแบบพี่อันอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบกินแป้งมากกว่าไส้อ่ะจะชอบเพราะคุณชอบแป้งแต่พี่อันชอบกินไส้ดังนั้นพอพี่อันชอบกินไส้เยอะๆนะครับ ซอสออกมาเยอะๆเนี่ยแล้วเจอแป้งไปเยอะๆเนี่ยมันก็เลยไม่สมดุลกันไงแต่ว่าทั้งแป้งและก็ทั้งซอสมันอร่อยทั้งคู่ครับโอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับและชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้พี่อันด้วยนะ